สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้ โซล่า สຽງແຄນລາວ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ผู้บ่าวลาวที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้มีโอกาสจะพาท่านผู้ชมมารีวิวเบิ่งทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ทางด่วนของเมืองไทย เส้นที่บ่าวโบ้จะรีวิวนี้ บ่าวโบ้จะเริ่มต้นจากถนนศรีนครินทร์ ขึ้นทางด่วนหมายเลข 9 กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มจากด่านบางเมือง 1 ท่านผู้ชม กาญจนาภิเษกฝั่งตะเวนตกนั่นเองพี่น้อง เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่พู้นแหละพี่น้อง แยกบางนา บ่แม่นแยกบางนาหรอกพี่น้องเอ๋ย แยกวัดสะดุด ช่วงที่ตัดจากถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกท่านผู้ชม เส้นนี้นะ ถ้าจะมุ่งหน้าไปก็สิไปพู้นแหละ สิ้นสุดอยู่ที่ด่านเก็บเงินบางขุนเทียนพี่น้อง ถ้าสิไปดาวคะนอง หรือว่าสิไปเพชรบุรี ถนนสู่พระราม 2 หรือว่าออกไปทางภาคใต้ของประเทศไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ ถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 เส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากมุมนี้เฮาจะเหลียวเห็นทางรถไฟฟ้า BTS แล้วพี่น้องเนาะ และก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ บรรยากาศเหลียวไปเห็นสะพานภูมิพลพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่าแปลกตาอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเหลียวจากโทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดเจน สำหรับเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปทางบางขุนเทียนตรงไปขึ้นสะพาน แต่สำหรับบ่าวโบ้จะเลี้ยวตัดไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย หรือว่าถนนพระราม 3 นั่นเอง รามา II โรด ขวามือจะเป็นทางที่จะขึ้นไปสะพานภูมิพลข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สามารถตัดไปทางสุขสวัสดิ์ พระประแดง หรือว่าไปทางพระสมุทรเจดีย์ พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองท่านผู้ชมเอ๋ย จากมุมนี้จะขับรถลอดใต้สะพาน แล้วบ่าวโบ้ก็จะตัดขึ้นไปช่วงถนนที่จะลงไปทางถนนปู่เจ้าสมิงพราย แล้วบ่าวโบ้จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่เป็นสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 เพื่อจะข้ามไปถนนพระราม 3 นั่นเองท่านผู้ชม สะพานแห่งนี้มีท่านผู้ชม FC ให้ข้อมูลมาว่าเป็นสะพานขึง บ่แม่นสะพานที่ยกได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสะพานนี้เฮ็ดมาสูงแล้ว เพื่อจะให้เรือลำใหญ่สูงวิ่งผ่านใต้ท้องสะพานได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพที่แบบคนบ้านนอกคือจั่งบ่าวโบ้มาเห็นแล้วก็ โอ้ย ขนลุกเลยพี่น้อง บ่นึกว่าเกิดมาเจ้าของสิได้มาเห็นความอลังการแบบนี้พี่น้อง ด้านซ้ายมือก็เป็นถนนที่จะลงไปทางสุขสวัสดิ์พี่น้อง บ่าวโบ้จะตรงไปถนนพระราม 3 เลี้ยวซ้ายเพื่อไปขึ้นทางด่วนช่วงเขตนางลิ้นจี่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะ มุ่งหน้าลงไปลงช่วงของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปแถวๆ อุรุพงษ์ มื้อนี้บ่าวโบ้กะมีความตั้งใจสิมารีวิวเนาะพี่น้อง รีวิวเบิ่งทางด่วนของประเทศไทย รีวิวแบบใดก็รีวิวให้ภาพบรรยากาศเล่าเรื่องให้ทุกท่านเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวโบ้เองก็บ่เก่งในเรื่องราวของการบรรยาย เรื่องราวของข้อมูล แต่ว่าเหลียวเห็นสิ่งที่แปลกตาพี่น้อง แปลกตาสำหรับตัวบ่าวโบ้เองนี่แหละ บ่าวโบ้จะใช้คำว่าแปลกตา ทุกครั้งที่เห็นกะมัก กะรู้สึกประทับใจ เบิ่งแล้วกะบ่เบื่อจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย มุมนี้ เหลียวเบิ่งไป เหลียวเบิ่งลงไป สิเห็นตึกอาคารสูงใหญ่ เรียงรายเป็นแถวพี่น้อง อย่างหนาแน่นแบบบ่เห็นต้นไม้เลยพี่น้อง ต้นไม้ก็น้อยนัก จากสะพานภูมิพล บ่าวโบ้กะเลี้ยวลงมาถนนพระราม 3 ท่านผู้ชม เลี้ยวซ้ายไปทางคลองเตย เลี้ยวขวาไปทางสาธุประดิษฐ์ หรือว่าไปทางสะพานกรุงเทพฯ ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านขวามือ ตอนนี้บ่าวโบ้มาฮอดแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวไปทางถนนนางลิ้นจี่ ถ้าตรงไปจะไปห้าแยกระนองคลองเตยท่านผู้ชม บ่าวโบ้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ถนนสองชั้นสามชั้นเมืองไทย อันนี้ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้อยู่ในทางด่วนดินแดงแจ้งวัฒนะ หรือว่าทางด่วนเฉลิมมหานครนั่นเองท่านผู้ชม ถนนพระราม 4 ลุมพินี ดินแดง ถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะ ขึ้นมาแล้วก็สิเห็นภาพบรรยากาศของตึกที่สูงใหญ่พี่น้องเอ๋ย โอ้โห โอ้โห เหลียวไปมุมใดกะถือว่าตื่นตาคักขนาดพี่น้อง คักอีหลีคักออหลอพุ้นแหละ ถนนเมืองไทย โอ้โห ไสน้อ ไสน้อ ตึกใด ตึกใดที่เพิ่นว่าสูงใหญ่กว่าหมู่ในเมืองไทย บ่าวโบ้กะเหลียวบ่เห็นพี่น้องเอ๋ย จักแม่นตึกใด เพราะว่าบ่ฮู้ในเรื่องราวของข้อมูล ทางด่วนเส้นนี้ท่านผู้ชมสามารถไปหมอชิตได้เด้อพี่น้อง ฝั่งลาวท่านใดที่มาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวโบ้ก็เคยมาอยู่พี่น้อง ใช้ทางด่วนเส้นนี้แหละ ไปลงตรงหมอชิต โอ้โห ถนนเมืองไทยพี่น้อง ต่างมื้อต่างวันเวลา ต่างเหตุการณ์พี่น้อง ภาพบรรยากาศอาจจะบ่คือกัน สำหรับมื้อนี้บ่าวโบ้กะเอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เหลียวเห็นตึกแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลีเมืองไทย นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าบ้านนอกเข้าในเมืองพี่น้องเอ๋ย ถนนสองชั้นสามชั้นพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ปานนั้นรถก็ยังติดอยู่พี่น้องเอ๋ย ภาพบ่งาม ภาพบ่ชัดพี่น้อง มืดๆ โทรศัพท์บ่าวโบ้ก็ได้ เสียดายเด้ เสียดาย ประเทศไทยมีถนนที่เชื่อมต่อกันหลายๆ เส้นทางพี่น้องให้เลือกใช้ ท่านใดที่อยากจะใช้ทางด่วน หรือว่าท่านใดที่จะอยากจะใช้ทางธรรมดาพี่น้อง หรือว่าทางปกตินี่แหละ สำหรับบ่าวโบ้ใช้ศัพท์จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ตรงไปก็สามารถไปทางดินแดงพี่น้อง ออกไปทางนวนครพุ้นแหละ ออกไปสระบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้ บ่าวโบ้ก็เลี้ยวซ้ายตัดเข้ามาถนนแจ้งวัฒนะ ทางด่วนแจ้งวัฒนะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ตื่นตาตื่นใจขนาดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้เอาภาพบรรยากาศของกรุงเทพมหานครให้ทุกท่านเบิ่งเด้อ หลังจากที่หลายๆมื้อออกต่างจังหวัด เอาภาพบรรยากาศตามบ้านนอกชนบท ภาพถนนต่างจังหวัดให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องเข้ามาเบิ่งทางด่วนในเขตกรุงเทพมหานครตอนนี้ โอ้โห มองเห็นตึกหลายตึก มีแต่ตึกสวยๆ งามๆ พี่น้อง ตึกใดก็อยากเบิ่ง ว้าว ตัดมาอีกถนนหนึ่งอีกพี่น้อง เบิ่งเอาติล่ะ โอ้โห สะดวกสบายถนนเมืองไทย เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด ทุกท่านเอ๋ย ทุกท่านเอ๋ย ฝากทักทายเพื่อนๆ FC ที่อยู่ทางฝั่งลาวนำเด้อ นำเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้พาทุกท่านมาเบิ่งภาพบรรยากาศของทางด่วนถนนเมืองไทย บ่าวโบ้ก็จะใช้ทางออก ต เต่า ต เต่า 2-02 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ท่านผู้ชม หลักๆ เลยคือวันนี้บ่าวโบ้ก็จะมารีวิวให้เห็นมุมภาพบรรยากาศของทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปไกลๆ พี่น้อง ก็สิเป็นภาพบรรยากาศของตึก เป็นภาพบรรยากาศของตึกสูงใหญ่ถนนเมืองไทยทางด่วนที่เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจทุกๆ ครั้งที่บ่าวโบ้ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้ก็จะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศบนท้องถนนทางด่วนของเมืองไทยไปเรื่อยๆ พี่น้อง จนไปฮอดพุ้นแหละ สมุทรปราการพุ้นแหละพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย บางโคร่ บางนา ดาวคะนอง โอ้ พี่น้องเอ๋ย สิลงไปก็ย้านหลงแน่นอน ทางด่วนนี่มีป้ายบอกทางทุกๆ 50 เมตร พี่น้องเอ๋ย รับรองว่าบ่มีหลง ถ้าท่านใดที่จะเข้ามา พี่น้องเอ๋ย โอ้โห โอ้โห เจริญมากพี่น้องเอ๋ย เจริญอีหลีอีหลอพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ตึกเหลียวเบิ่งขึ้นไปพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้ก็เงยคอขึ้นไป จนคอสิหักพี่น้อง เอ๊ะ ตึกนั่นแปลกๆ พี่น้องเอ้ย ตึกแบนๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวโบ้ก็ใช้คำว่าแบนๆ นะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ด้านซ้ายมือกะตื่นตา ด้านขวามือกะตื่นใจพี่น้อง จักสิเบิ่งมุมใดพี่น้องเอ้ย บ่าวโบ้กะแบบเลือกบ่ถืกพี่น้อง จะอยากเบิ่งทุกๆมุมพู้นแหละ โอ้โห ตึกใดเนาะที่เพิ่นว่าตึกที่สูงๆใหญ่ๆ บ่าวโบ้เองกะบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย โอ้โห ฝากทักทายพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อ ท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศของท้องถนนเมืองไทย ภาพบรรยากาศตึกสูงใหญ่ที่เฮาเคยเห็นแต่ในสื่อในทีวีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้มีโอกาสได้ถ่ายเอาภาพที่แปลกตาสำหรับตัวเองบ่เคยเห็น กะเอาภาพบรรยากาศเหล่านี้ฝากต้อนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านได้เห็นนำบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถนนสาธุประดิษฐ์อีก 1 กิโลเมตร บางโค บางนา ดาวคะนองตรงไป มื้อนี้ก็เป็นที่แปลกตาพี่น้อง รถก็ถือว่าบางตาแหน่จักหน่อยพี่น้อง ปกติแล้วถ้าบ่าวโบ้มาช่วงนี้ รถนี่ถือว่าแน่นเลยพี่น้อง หนาแน่นขนาดเลย บ่าวโบ้จะลองไปทางบางโคดาวคะนองดีกว่าพี่น้อง เพราะสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของทางด่วน โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวโบ้สิไปอีกเส้นทางหนึ่งพี่น้อง เส้นทางหนึ่งเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจากบรรยากาศมุมเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางดาวคะนอง เบิ่งว่าภาพบรรยากาศของท้องถนนหรือว่าภาพบรรยากาศของทางด่วนพี่น้อง จะแปลกตาไปจากเก่าจากเดิมจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่อาจจะบ่ได้เข้ามาหลายหลายสิบปีแล้วพี่น้อง อาจจะบ่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ บัดนี้บ่าวโบ้กะถ่าย โอ้โห ก่อสร้างอีกแล้วพี่น้อง ถนน โอ้โห ตัดไปตัดมาพี่น้องเอ้ย ถนนเมืองไทย บ่าวโบ้จะขึ้นไปสะพานเด้อพี่น้อง สะพาน โอ้โห มุมนี้พี่น้อง ตื่นตาตื่นใจขนาดเลย โอ้โห ไอเลยบ่าวโบ้ก็ได้ โอ้โห โอ้ ทางด่วนข้ามสะพานพี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่ เฮ็ดทางด่วนข้ามสะพานอีกเทื่อหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เพิ่นจะสร้างสะพานอีกพี่น้อง เป็นสะพานอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห โอ้โห บ่าวโบ้เห็นมุมนี้แล้วก็ถือว่าตื่นตาอีหลีพี่น้อง นี่ๆๆ มุมซ้ายมือนี่พี่น้อง เพิ่นยังสิมีการก่อสร้างสะพานข้ามน้ำอีกพี่น้อง โอ้ เชื่อมต่อหากัน เบิ่งเอาด้านซ้ายมือพี่น้องเอ๋ย โอ้ เป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากเด้อสำหรับตัวบ่าวโบ้เองพี่น้อง โอ้โห อลังการอีหลีพี่น้องเอ๋ย กำลังก่อสร้าง กำลังก่อสร้าง ตอนนี้บ่าวโบ้กะอยู่ในเส้นทางของสะพานพระราม 9 โอ้ เพิ่นมีการก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ ด้านซ้ายมือพี่น้อง ด้านซ้ายมือ สังเกตด้านซ้ายมือบ่าวโบ้จะมีการเฮ็ดสะพานพี่น้อง ตัดข้ามแม่น้ำไปอีกยังฝั่งหนึ่ง โอ้ จากบางโคนะพี่น้องเนาะ ข้ามมาทางสุขสวัสดิ์ เพื่อสิมุ่งหน้าไปดาวคะนอง โอ้โห ด้านซ้ายมือก็เห็นแบบ ภาพก็บ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบ้ก็พยายามถ่ายให้ได้หลายๆ มุมเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะตัดลงไปถนนสุขสวัสดิ์พี่น้อง แล้วก็ไปขึ้นอีกทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิไปสมุทรปราการ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจอีหลีพี่น้อง ถนนเมืองไทยนี่พี่น้อง อยากให้เพื่อนๆ ฝั่งลาวที่บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำบ่าวโบ้เด้พี่น้องเอ๋ย อยากให้มาเด้พี่น้องเอ๋ย นี่แหละบ่าวโบ้ก็มีโอกาสได้เอาภาพพี่น้อง หรือว่าเก็บเอาภาพที่แบบแปลกตาสำหรับเมืองใหญ่นะพี่น้องเนาะ แปลกตาสำหรับเมืองใหญ่ เพื่อให้เพื่อนๆ ฝั่งลาวเฮาได้เห็นนำ จากถนนหรือว่าจากทางด่วนที่แยกอุรุพงษ์มาบางโค แล้วบ่าวโบ้ก็ตัดผ่านมาข้ามสะพานพระราม 9 เนาะพี่น้องเนาะ ออกมุ่งหน้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์พี่น้อง บ่าวโบ้จะตัดขึ้นตรงช่วงถนนที่เป็นสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถนนเมืองไทยนี่เพิ่นตัดกันไปได้หลายๆ ทางอีหลีพี่น้อง นี่คือเส้นทางท่านผู้ชม เส้นทางที่จะไปสะพานภูมิพล 1 ภูมิพล 2 ที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าว่า ถนนเมืองไทยเชื่อมต่อกันไปได้หลายๆ เส้นทาง บ่เชื่อก็มาลองเบิ่งพี่น้อง มาลองเบิ่ง ขึ้นมาสะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 ท่านผู้ชม สะดวกสบาย ถนนเมืองไทยถือว่า โอ้โห เป็นเมืองที่เจริญพี่น้อง เป็นเมืองที่เจริญและเป็นเมืองที่มีความทันสมัย ถนนหนทางพี่น้อง ตึกอาคารสูงใหญ่ บ่าวลาวได้มาเห็นก็ถือว่าประทับใจ สุขใจเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มตาอิ่มใจ ถ้าเฮาตรงไปท่านผู้ชมจะไปลงถนนพระราม 3 ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้จะตัดไปช่วงที่เป็นสะพานภูมิพล 2 ไปถนนปู่เจ้าสมิงพราย เพื่อจะตัดไปถนนกาญจนาภิเษก พระราม 9 มุ่งหน้าไปสมุทรปราการ สะพานภูมิพล 1 ไปพระราม 3 สะพานภูมิพล 2 ข้ามไปยังปู่เจ้าสมิงพราย พี่น้องเบิ่งติล่ะพี่น้อง พุ้นจักแม่นเส้นอิหยังพี่น้อง แปลกตาบ่พี่น้อง ถนนเมืองไทย โอ้โห มองเห็นพี่น้องพุ้น ฝั่งนั้นข้ามไปพระราม 3 เด้อ ช่วงใต้ทางด่วนนี้จะเป็นคลองลัดโพธิ์ เป็นคลองประตูระบายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมไปก่อนหน้านั้นแล้ว มื้อนี้บ่าวโบ้กะได้มีโอกาสขึ้นมาบนสะพานเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกเทื่อหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศหลายๆ มุม โอ้โห พี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้ก็ถือว่า บอกได้เลยว่าเมืองไทยนี่สุดยอดพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้จะบ่เอ่ยประเทศอื่น เพราะว่าบ่าวโบ้ได้เห็นส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าได้ไปเห็นเมืองหนึ่งกะสิแปลกตาไปอีกแบบเนาะพี่น้อง เอกลักษณ์ของถนนหรือว่าวัฒนธรรมมันก็จะต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เชื่อว่าประเทศอื่นมาเห็นเมืองไทยอาจจะหลงใหลนะพี่น้อง หลงใหลแน่นอน เพราะว่าหลายๆ ประเทศก็อยากมาเที่ยวเมืองไทย บ่าวโบ้จะตัดไปอีกถนนหนึ่งพี่น้อง ไปถนนกาญจนาภิเษกพู้นพี่น้องเอ๋ย ที่เฮาเห็นอยู่ด้านหน้าพี่น้อง เป็นสะพานนะพี่น้อง เป็นสะพานวงแหวนที่เชื่อมต่อระหว่างบางขุนเทียนพี่น้อง เป็นถนนหมายเลข 9 ฝั่งตะวันตก ที่จะเชื่อมต่อไปทางถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะวันออกนั่นเองท่านผู้ชม เหลียวเบิ่งไกลๆ พี่น้อง โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ มันอลังการส่ำใด มันอลังการส่ำใด อื้อหือ สุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอดบ่ ถนนเมืองไทยเชื่อมต่อกันได้หลายๆ เส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ ทางเลือกที่เฮาจะไป หลายๆ ทางเลือกที่เฮาจะใช้ มีทั้งถนนที่เป็นทางด่วน และก็ถนนที่เป็นทางธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮาเลือกใช้ เอาล่ะพี่น้อง บ่าวโบ้ก็ถือว่าได้รีวิว เอาล่ะท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็ถือว่าได้รีวิวถนนก่อนไปและก็ขากลับเนาะพี่น้องเนาะ จากถนนหมายเลข 9 กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก ตัดไปถนนพระราม 3 โดยข้ามสะพานภูมิพล 1 และข้ามสะพานภูมิพล 2 ไปขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะดินแดง ท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวโบ้กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาถนนเส้นเก่าเส้นเดิม บ่าวโบ้ก็จะได้รีวิวภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งทางด่วนมุมๆ หนึ่งของเมืองไทยเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังมีอีกหลายๆ มุมที่บ่าวโบ้บ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ก็สิลาท่านผู้ชมไปด้วยภาพบรรยากาศของทางด่วนตอนช่วงท้ายๆ เด้อพี่น้อง คำเว้าคำจาใดที่เว้าล่วงเกิน หรือเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คลิปนี้บ่าวโบ้ก็จะลาท่านผู้ชมไปแล้ว อย่าลืมก่อนจากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้บ่าวลาวแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป สบายดี สวัสดีครับ